ฮองเฮาได้กล่าวขอบคุณพระสนมเย่ที่นางได้ช่วยพูดเพื่อเกลี้ยกล่อมนางเอกส่วนพระสนมเย่ก็ได้กล่าวปลอบใจฮองเฮาเพื่อให้พระนางเข้าใจว่าฝ่าบาทก็เป็นห่วงฮองเฮาไม่ต่างจากตัวนางเช่นกันเรียกว่าในตอนนี้ฮองเฮาก็สบายใจมากขึ้นแล้วจากนั้นฮองเฮาก็ได้กลับมาตำหนักฉางชิวเพื่อกล่าวปลอบใจนางเอกที่ในตอนนี้นางนั้นเป็นห่วงครอบครัวมากเมื่อเป็นแบบนี้ฮองเฮาก็เลยยอมช่วยนางเอกให้ออกจากวังไปและการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็คือการมอบป้ายผ่านทางเพื่อให้นางนั้นผ่านประตูวังออกไปและการช่วยเหลือในครั้งนี้ก็ทำให้ฮองเฮาต้องขัดคำสั่งฝ่าบาทโดยที่เรื่องนี้พระนางก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งหลังจากที่ส่งนางเอกไปแล้วฮองเฮาก็กลับเข้ามาในตำหนักแล้วก็พบว่านางเอกไม่ได้นำป้ายผ่านทางไปด้วยเมื่อเป็นแบบนี้ฮองเฮาก็รู้ได้ทันทีว่านางเอกไม่ต้องการให้พระนางต้องมาเดือดร้อนเมื่อมาถึงกรมนิติบัญญัติแล้วในขณะที่นางเอกจะยื่นป้ายเพื่อผ่านทางและให้ผู้คุมตรวจสอบแต่แล้วคุณชายหยวนก็ได้มาขวางเอาไว้พร้อมทั้งบอกผู้คุมไปว่าได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วแล้วสาเหตุที่เขาได้ทำแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการช่วยเหลือนางเอกเพราะป้ายบัญชานั่นคือของปลอมแล้วที่สำคัญสีที่ถูกทาทับเอาไว้ก็ยังไม่แห้งสนิทเมื่อนางเอกได้พบกับครอบครัวแล้วนางก็ได้บอกไปว่าจะหาทางเพื่อล้างมลทินให้กับตระกูลเฉิงแต่ท่านแม่ก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของนางแล้วก็อยากให้นางนั้นกลับตำหนักฉางชิวไปแต่ท่านย่าก็กลับอยากให้นางเอกไปที่จวนสกุลเฉิงเพื่อไปนำเงินที่ซ่อนเอาไว้ไปช่วยเหลือท่านพ่อแล้วก็ท่านอาทั้งสองแล้วท่านย่าก็ยังกำชับไว้อีกว่าไม่ว่ายังไงก็ให้ช่วยเหลือผู้ชายก่อนเรียกว่าคำพูดนี้ก็ทำให้นางเอกถึงกับสตันไปเลยแล้วฉากก็ตัดไปที่พระเอกที่ในตอนนี้ได้รับรายงานว่าพวกลูกหลานขุนนางและชนชั้นสูงได้ยกกำลังเพื่อออกไปปราบโจรป่าแล้วแต่ว่าพระเอกก็กลับไปตกใจแล้วเขาก็ได้นำกำลังไปซุ่มโจมตีกองเสบียงของแม่ทัพเหลียงจากนั้นก็คุมตัวแม่ทัพเหลียงแล้วก็ลากตัวเพื่อมาสอบปากคำที่ค่ายเมื่อกลับมาถึงค่ายแล้วแม่ทัพเหลียงก็ได้ต่อว่าพระเอกที่ใช้ลูกหลานขุนนางเป็นเหยื่อล่อเพื่อหลอกให้เขานั้นออกมาปล้นเสบียงแล้วถ้าลูกหลานขุนนางตายเหล่าขุนนางก็จะต่อว่าพระเอกอย่างแน่นอนเมื่อเป็นแบบนี้พระเอกก็เลยไขข้อข้องใจให้แม่ทัพเหลียงได้รู้ว่าตอนนี้ลูกหลานขุนนางนั้นปลอดภัยดีเพราะทั้งหมดก็คือแผนการของเขาที่ปล่อยข่าวออกไปว่าลูกหลานขุนนางได้ไปปราบโจรป่าแล้วก็ถูกโจรป่าจับตัวไปแม่ทัพเหลียงพอรู้แบบนี้ก็เลยด่าพระเอกไปชุดใหญ่เพราะคิดว่าเขาได้ใช้ลูกหลานขุนนางเป็นเหยื่อล่อแต่คำพูดที่ทำให้พระเอกนั้นโมโหนั่นก็คือแม่ทัพเหลียงเข้าใจว่าเขาได้สวมเสื้อเกราะที่ทำมาจากปีกไก่และเรื่องนี้ก็ทำให้พระเอกนั้นโมโหมากเพราะเสื้อเกราะที่เขาสวมใส่ได้ทำมาจากปีกนกยวนยางจากนั้นพระเอกก็ได้มาสำรวจชัยภูมิของเมืองโซซุนและเขาก็คิดว่าอีกไม่นานโซซุนจะต้องแตกอย่างแน่นอนเพราะว่าขาดแคลนเสบียงแต่แล้วเมื่อพระเอกได้รับรายงานว่าอำเภอทงหนิวได้ถูกยึดครองแล้วและในอำเภอเหยียนจงและท่านพ่อก็ได้นำทองแดงพันช่างเพื่อไปสวามิภักดิ์ศัตรูแล้วและในตอนนี้ฝ่าบาทก็ได้นำคนสกุลเฉิงไปขังคุกไว้เรียบร้อยแล้วส่วนนางเอกก็ได้หลบหนีออกมาแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่านางนั้นไปอยู่ที่ไหน เมื่อได้รู้ข่าวนี้แล้วก็ทำให้พระเอกนั่นถึงกับคิดหนักเพราะถ้าล่าช้าหนึ่งวันนางเอกก็จะไม่ปลอดภัยเมื่อคิดได้แล้วพระเอกก็ได้เรียกตัวแม่ทัพเหลียงมาพบพร้อมทั้งถามไปว่าเสื้อเกราะที่เขาสวมใส่มันคือไก่หรือว่านกยวดยางแล้วถ้าแม่ทัพเหลียงนั้นยอมตอบเขาก็จะยอมปล่อยแต่ถ้าไม่ยอมตอบแม่ทัพเหลียงก็จะต้องตายในตอนแรกแม่ทัพเหลียงก็ลังเลแต่สุดท้ายก็ตอบไปว่านกยวนยางและในตอนนี้แม่ทัพเหลียงได้ยอมร่วมมือกับพระเอกเรียบร้อยแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ซ่อนตัวในกองเสบียงโดยที่แม่ทัพเหลียงนั้นได้แอบพาเข้ามาเมื่อเข้ามาในเมืองได้แล้วพระเอกก็บุกไปหาเผิงคุณทันทีส่วนเผิงคุณไม่ได้เห็นเงาพระเอกก็ถึงกับหลอนเพราะคิดว่าเขานั้นคือแม่ทัพหัวหลังจากที่พระเอกได้จับตัวเผิงคุณไว้แล้วเผิงคุณก็ได้เตือนไปว่าให้พระเอกรีบกลับไปซะเพราะไม่อย่างนั้นเรื่องนี้หลิงอี้พ่อของเขาจะต้องเดือดร้อนไปด้วยแล้วในระหว่างนั้นเองวังหลิงก็ได้เดินเข้ามาพอดีเผิงคุณก็เลยตะโกนให้นางรีบหนีไปเมื่อเป็นแบบนี้พระเอกก็ได้จับตัวเผิงคุณไว้เป็นตัวประกันโดยที่มีทหารมากมายได้ล้อมเอาไว้ส่วนที่ด้านนอกลูกน้องก็ได้นำกำลังเพื่อบุกโจมตีเมืองพระเอกที่ไม่อยากให้ทหารต้องล้มตายไปมากกว่านี้เขาก็ได้ตัดสินใจทำลายกลไกที่แขวนประตูเมืองเอาไว้แล้วในที่สุดพระเอกก็สามารถทำลายกลไกได้สำเร็จส่วนเผิงคุณที่แค้นมากก็เลยหยิบดาบแล้วก็แทงใส่พระเอกแต่แล้วเสื้อเกราะกระต่ายก็ได้ช่วยพระเอกเอาไว้สุดท้ายพระเอกก็สามารถยึดเมืองได้สำเร็จส่วนเผิงคุณก็ได้ถูกคุมตัวไปเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพระเอกก็เตรียมตัวมุ่งหน้าไปที่อำเภอทุงหนิวเพื่อตามหานางเอกและเขาก็ได้รับข่าวว่าตอนนี้มาหลงที่เป็นรองแม่ทัพของเผิงคุณแล้วก็ยอมจำนนเรียบร้อยแล้วเมื่อมาถึงที่อำเภอทงหนิวแล้วพระเอกก็ได้ไปพบกับโหลเปินเพื่อขอบคุณเขาที่เกลี้ยกล่อมมาหลงจนยอมแพ้แล้วก็วางอาวุธและพระเอกก็ได้ถามไปว่าเพราะอะไรโหลเปินถึงได้มาถงหนิวได้โหลเปินก็เลยบอกไปว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นเพราะปีที่แล้วตัวเขาเองได้มาที่โซซุนแล้วก็คุ้นเคยกับหมาหลงเป็นอย่างมากแค่พูดคุยไม่กี่คำก็ทำให้หมาหลงนั้นยอมแพ้แล้วพระเอกก็ได้ถามเรื่องที่เหยียนจงนั้นทรยศแล้วก็ยังมีเรื่องทองแดงและท่านพ่อที่ในตอนนี้ได้หายสาบสูญโหลเปินก็เลยให้ความเห็นไปว่าเรื่องที่เหยียนจงนั้นทรยศตัวเขาเองนั้นไม่มีความเห็นและถ้ายังไงก็ลองตรวจดูหนังสือสำนึกผิดที่เหยียนจงได้ทิ้งเอาไว้ส่วนเรื่องท่านพ่อได้หายตัวไปตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อพระเอกได้ตรวจเอกสารสำนึกผิดแล้วก็ถามถึงหลี่เผิงที่เป็นปลัดอำเภอที่ในตอนนี้ได้ถูกขังคุกอยู่แล้วพระเอกก็อยากให้ปล่อยหลี่เผิงเพราะเป็นขุนนางตงฉินที่ไม่ยอมจำนนต่อศัตรูแต่แล้วทหารก็ได้มารายงานว่าตอนนี้หลี่เผิงได้ถูกไฟคลอกตายไปแล้วเมื่อรู้แบบนี้พระเอกก็เลยไปที่คุกเพื่อตรวจสอบด้วยตัวเองจนได้พบกับนางเอกที่นอนสลบอยู่แล้วนางก็เข้าใจว่าพระเอกนั่นคือภาพหลอนเพราะว่าคนใกล้ตายก็มักจะได้พบกับคนที่รักก่อนตายเสมอพระเอกได้กอดนางเอกเอาไว้จากนั้นก็พานางมาที่ห้องแล้วก็รักษาตัวและพระเอกก็ได้ให้สัญญาว่าเขาจะช่วยสกุลเฉิงเพื่อล้างมลทินให้ได้ส่วนนางเอกก็ได้เล่าเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้ได้พบกับหลี่เผิงแล้วในระหว่างที่กำลังเล่ารายละเอียดอยู่นั้นพระเอกที่รู้ว่ามีคนแอบฟังก็เลยตะโกนถามไปว่าใคร โลเปิลก็เลยเปิดประตูเข้ามาพร้อมบอกไปว่าที่มาครั้งนี้เราต้องการนำรายชื่อของคนที่บาดเจ็บและเสียชีวิตมาให้กับพระเอกได้ดูส่วนนางเอกก็รีบไล่โลเปิลให้ออกจากห้องไปส่วนโลเปิลก็พูดจากลบเกลื่อนเพราะต้องบอกไปว่าที่นางเอกไม่พอใจคงเป็นเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวดองกับสกุลโลแล้วก็โลเหยามากกว่าพอพูดจบโลเปิลก็ประสานมือเพื่อเป็นการขอโทษส่วนพระเอกก็ได้ห้ามนางเอกเอาไว้หลังจากที่โลเปิลได้ออกไปแล้วนางเอกก็ได้บอกไปว่านางไม่ได้อะไรอาวรโลเหยาเรื่องการถอนหมั้นก่อนหน้านี้พระเอกก็เลยบอกไปว่าตัวเขาเองนั่นก็รู้ดีว่านางเอกสงสัยโลเปิลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่อำเภอทงหนิวและที่เขารู้นั่นก็เป็นเพราะว่าสายตาที่นางเอกได้จ้องมองโลเปิลนั่นเองแล้วนางเอกก็ได้เล่าเรื่องราวของลีเพิงให้กับพระเอกได้ฟังต่อจนได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ลีเพิงไม่ได้กังวลแม้แต่น้อยเพราะคิดว่าโลเปิลต้องเกลี้ยกล่อมมาหลงได้สำเร็จและในวันที่ไฟไหม้ลีเพิงก็ได้ด่าโหลเปิลก่อนตายฆ่าคนปิดปากและคำพูดนี้ก็ได้ทำให้นางนั้นสงสัยโหลเปิลมากวันรุ่งขึ้นพระเอกและนางเอกได้มาร่วมพิธีศพของเหยียนจงที่เป็นอดีตนายอำเภอแล้วก็ได้พูดคุยกับปลัดอินที่ได้เล่าเรื่องราวของเหยียนจงให้กับพระเอกได้รู้ว่าเหยียนจงไม่ยะโสโอหังแล้วก็รู้จักวางตัวมีหนำซ้ำก็ยังเป็นลูกกตัญญูที่คอยดูแลแม่เรียกว่าเหยียนจงก็คือคนดีคนหนึ่งแต่หลักฐานสำคัญที่มัดตัวเหยียนจงก็คือหนังสือสำนึกผิดที่เหยียนจงได้เขียนเอาไว้ส่วนที่งานศพพระเอกกับนางเอกก็สังเกตเห็นว่าคุณชายโหลได้เกลี้ยกล่อมภรรยาของเหยียนจงนั่นคือหลี่ฮูหยินโดยให้นางนั้นเก็บเงินทองแล้วก็กลับบ้านเกิดไปซะโดยที่หลี่ฮูหยินก็ยอมรับปากว่าจะรวบรวมเงินทองแล้วก็กลับบ้านเกิดจากนั้นพระเอกและนางเอกก็ได้แอบตามหลี่ฮูหยินไปแล้วทั้งวันก็พบว่านางเข้าออกโรงรับจำนำแล้วก็ขายทรัพย์สินส่วนใหญ่จนมาถึงที่โรงรับจำนำแห่งหนึ่งหลี่ฮูหยินก็ได้ถูกเถ้าแก่ไล่ออกมาแล้วนางก็จงใจทิ้งของสิ่งหนึ่งไว้ที่พื้นนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบไปหยิบทันทีและของสิ่งนี้ก็คือแผนผังที่เหยียนจงได้ทำขึ้นมาหลังจากทั้งคู่ได้ร่วมกันวิเคราะห์แล้วนางเอกก็คิดว่าศาลาพักแรมที่อยู่ห่างจากที่นี่30 ลี้จะต้องมีอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนพระเอกก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปค้นหาศาลาพักแรมที่อยู่ห่าง30 ลี้ทันทีแล้วในที่สุดหลังจากตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีศพมากมายที่ถูกฝังไว้ข้างศาลาที่มีระยะห่าง30 ลี้เมื่อได้เห็นศพกองอยู่นางเอกก็รีบไปเปิดผ้าเพื่อตรวจสอบดูว่ามีท่านพ่อนั้นปนอยู่ไหมแต่พระเอกก็คิดว่าเรื่องนี้นั่นคือเรื่องดีที่ในตอนนี้ไม่พบศพท่านพ่อเพราะนั่นก็หมายความว่าท่านพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่นางเอกที่สติแตกก็เลยวิ่งไปเพื่อไปตามหาท่านพ่อเพราะถ้าหาท่านพ่อไม่พบคนของสกุลเฉิงก็ต้องรับโทษทั้งหมดพระเอกที่เห็นว่านางนั้นสติแตกเขาก็เลยจัดการทำให้นางนั้นสลบไปและเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วนางเอกก็ถามทันทีว่าพบตัวท่านพ่อไหม พระเอกก็ได้ปฏิเสธไปเพราะว่าตอนนี้นั้นยังหาท่านพ่อไม่พบเมื่อรู้แบบนี้แล้วนางเอกก็จะไปหาท่านพ่อเองลูกน้องก็ได้เตือนสติไปว่าก่อนหน้านี้พระเอกได้ใช้เวลาหลายชั่วยามเพื่อแบกนางกลับมาแล้วเมื่อรู้ข่าวว่าสกุลเฉิงเกิดเรื่องพระเอกก็ลอบเข้าเมืองเพื่อยึดโซ่ซุนทันทีหลังจากยึดเมืองได้แล้วก็มาที่ธงหนิวเพื่อออกตามหานางเอกลูกน้องก็เลยอยากให้นางช่วยเห็นใจพระเอกบ้างหลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วนางเอกก็ได้สติมากขึ้นเพราะเราบอกไปว่าไม่ว่าภายหน้าจะมีเรื่องอะไรพระเอกก็ห้ามเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงเด็ดขาดพระเอกก็เลยบอกไปว่าพอรู้นางเอกนั้นเกิดเรื่องตัวเขาเองก็แทบไม่คิดถึงเรื่องชีวิตเลยแม้แต่น้อยเรียกว่าคำพูดนี้ก็ทำให้นางเอกนั้นซึ้งใจเป็นอย่างมากแล้วฉากก็ตัดไปที่วังหลวงที่ในตอนนี้แต่ท้าวจัวก็ได้แซะโหลไทฟูเรื่องที่โหลเปินได้สร้างผลงานให้กับสกุลโหลโหลไทฟูก็เลยสวนกลับเรื่องที่ลูกสาวแต่ท้าวจัวนั้นก่อเรื่องจนแต่ท้าวจัวนั้นถูกพระเอกเล่นงานเรียกว่าคำพูดนี้ก็ทำให้คุณชายหยวนและแม่ทัพว่านถึงกับหลุดขำออกมาแต่ท้าวจัวก็เลยถามแม่ทัพว่านไปว่าขำอะไรแม่ทัพว่านก็เลยบอกไปว่าขำที่มีคนคิดใส่ร้ายท่านพ่อและสกุลเชิงว่าทรยศแล้วก็สมคบศัตรูมีหนำซ้ำก็ยังมีคนละยำที่คอยแทงข้างหลังแล้วก็ยังคอยใส่ร้ายอีกแต่ท้าวจัวพอได้ยินเข้าก็กลับไม่พอใจแล้วก็ต่อว่าแม่ทัพว่านว่าชั่วช้าไม่ต่างจากท่านพ่อแม่ทัพว่านพอได้ยินแบบนี้ก็เลยของขึ้นแล้วก็จับแม่ทัพจัวนั้นหักแขนซะเลยหลังจากที่ฝ่าบาทได้ให้เหล่าขุนนางเข้ามาที่ด้านในแล้วแต่ท้าวจัวก็ฟ้องฝ่าบาททันทีที่ถูกแม่ทัพว่านนั้นหักแขนขวาแต่แม่ทัพว่านก็แก้ตัวไปว่าแค่ช่วยประคองแต่เท้าจัวให้ลุกขึ้นมาเท่านั้นโดยที่เรื่องนี้คุณชายหยวนและโหลไทฟูก็ต่างพร้อมใจและก็เป็นพยานให้เมื่อเป็นแบบนี้ก็เลยรีบกราบทูลฝ่าบาทให้ลงโทษประหารสกุลเฉิงในข้อหาทรยศจากนั้นก็เรียกตัวนางเอกกลับเมืองหลวงเพื่อมารับโทษแม่ทัพวานพอได้ยินเข้าก็ถึงกับของขึ้นก็เลยจะหักแขนแต่เท้าจัวอีกข้างโดยที่คุณชายหยวนก็ได้กราบทูลฝ่าบาทไปว่าตัวเขาเองก็เห็นด้วยที่แต่เท้าจัวจะเรียกตัวนางเอกกลับมาเพื่อลงโทษแต่แต่เท้าจัวต้องนำราชโองการไปถ่ายทอดที่โซ่ซุนด้วยตัวเองเพราะว่าตอนนี้เหล่าขุนนางก็ต่างยุ่งแล้วก็ปลีกตัวไปไม่ได้แต่ท้าวจัวพอได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับสตันเพราะไม่อยากนำราชโองการไปที่แนวหน้าส่วนฝ่าบาทก็เห็นด้วยที่จะให้แต่เท้าจัวนั้นไปรับนางเอกกลับมามีหนำซ้ำพระองค์ก็ยังบอกไปอีกว่าทั้งพระเอกนางเอกแล้วก็แต่เท้าจัวนั้นต่างมีวาสนาต่อกันเมื่อนึกถึงคำนี้แล้วแต่เท้าจัวก็นึกย้อนกลับไปว่าวาสนาที่ว่านั่นก็คือพระเอกได้ทุบตีแต่เท้าจัวแล้วไม่หนำซ้ำก็ยังหักขาไปอีกหนึ่งข้างพอได้นึกถึงเรื่องนี้แล้วแต่เท้าจัวก็ถึงกับหลอนขึ้นมาแล้วฝ่าบาทก็ได้แจ้งต่อโหลไทฟูไปว่าจะปูนบำเหน็จอย่างงามให้กับโหลเปินที่ช่วยเหลือราชการด้วยการยึดอำเภอทงหนิวกลับคืนมาดันพระเอกก็ได้มาถามโหลเปินว่าเพราะอะไรถึงเกลี้ยกล่อมมาหลงแล้วก็ยึดอำเภอทงหนิวกลับมาได้โหลเปินก็เลยแก้ตัวไปว่าตัวเขาเองก็คือสหายเก่าของมาหลงพอพูดจาไม่กี่คำมาหลงก็เลยยอมแพ้และที่สำคัญเรื่องนี้ก็เป็นพระบารมีฝ่าบาทด้วยที่ทำให้มาหลงนั้นกลับตัวแล้วก็ยอมสวามิภักดิ์พระเอกก็ได้ถามไปว่าโหลเปินรู้หรือเปล่าว่าเหยียนจงก็คือลูกหลานขุนนางที่ปิดบังฐานะเอาไว้เรียกว่าคำถามนี้ก็ทำให้โหลเปินนั้นถึงกับนิ่งไปเลย